รัก
ขอบคุณคร
รักหรือเปัล่าตอบหน่อยสิคะ
บ
อะไรนะ รักมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอบแทนแฟนคลับนะ โอ้โห เห็นบอกว่าแฟนคลับนี่น่ารักมากเลยนะ
ครับ
ไปไหนไปกันตลอดเลยเนอะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเป็นแฟนคลับที่แบบว่าติดตามตลอดเลย
ครับ
น่ารักจริง
นี่ปกติธรรมดากลางวันไม่พูดนะรอเก็บมากรี๊ดตอนเย็นอย่างเดียว
ๆอ๋อ
เก็บเสียงไว้กรี๊ด
เดี๋ยวเสียงไม่มีนะคะเออ
เดี๋ยวไม่มีเสียง
แล้วกลับบ้านไปก็ไม่พูดนะเสียงหมด
ไม่พูดครับรอเก็บไว้งานหน้า
<laughs> อ่าวันนี้นะคะอาเรียนเชิญนั่งกันก่อนเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เจอคุณอ๋อม อรรคพันธ์เนี่ยนะ โอ้โห ตัวจริงหล่อหล่อนะ เป็นคนที่บุคลิกดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ฉันว่าดูในทีวีก็แซ่บแล้วนะ แต่ตัวจริงเนี่ยอุ้ยตายอยากจะล้มไปอยู่ในอ้อมกอด
ครับ
เออ เห็นไหมหน้าตาดีไม่พอบุคลิกภาพดีอันนี้สำคัญนะคะ
ครับผม
ถามก่อนเลยว่าช่วงนี้นี่ถ่ายละครอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ถ่ายทำละครอยู่สองเรื่องครับผมมีเรื่องอตีตานะครับกับน้องปุ๊กลุกทางช่องเจ็ดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องลูกไม้ไกลต้นนะครับกับน้องมินทางช่องเจ็ดเช่นกันครับผม
ค่ะ อ๋อช่วงนี้นี่ทำงานแบบนี้แต่ก็ยังออกกำลังกายอยู่เนอะ
ครับ ออกกำลังกายครับผม
มีแบบว่าวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองยังไง
ก็ออกกำลังกายครับผมแล้วก็แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับใช่ครับ
อือหือสำคัญตรงนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้มางานสกอร์ทั้งทีต้องถามเรื่องของสุขภาพเท้ากันบ้าง
ครับ
คือบางคนอาจจะละเลยแล้วก็ใส่ใจเรื่องของเท้าไง
ครับ
คุณอ๋อมเคยมีไหมปัญหาเรื่องของแบบ
จริงๆมัน
สุขภาพเท้า
มันสำคัญนะครับมีแน่นอนครับเวลาอยู่กองถ่ายนะครับสมมติว่าต้องใส่ชุดที่ใช้ถ่ายก็อาจจะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะบีบเท้าหน่อยผมก็จะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งไว้เปลี่ยน
อ๋อ อื
เป็นรองเท้าใส่สบายๆรองเท้าแตะที่สำคัญนะครับต้องมีน้ำหนักที่แบบเบาแล้วก็แบบเดินสะดวกอะไรอย่างนี้ครับจะจะช่วยช่วยแบ่งเบาภาระของเท้าได้เยอะมากครับผม
ม ค่ะ นั่นไง เออ อันนั้นจริงนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกรองเท้าที่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็จะ support รูปเท้าของเรา
ใช่ครับ
ยิ่งบางคนถ้ามีปัญหาเท้าแบนอย่างที่คุณเจมส์นักกายภาพของเราบอกไปเนี่ยนะ ถ้าเรายิ่งไปใส่รองเท้าแบนๆ มันก็ยิ่งทำลายสุขภาพเท้าเราอีก
ยิ่งเจ็บมากขึ้นใช่ไหมครับ
นี่ฉลาดนี่รู้จักดูแลสุขภาพเท้าด้วยเนี่ย
ดูครับเพราะว่าผมว่าสุขภาพเท้าเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพทั้งตัวเราเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเท้าเราเจ็บเนี่ยส่งผลถึงทั้งการยืนการเดินทุกอย่างเลยครับผม
เออ นั่นไง โอ้โห นี่แปลว่าเป็นคนที่เป๊ะจริง ๆ เลยนะ เพราะที่อ๋อมพูดเนี่ยคือถูกต้องมากๆถ้าเกิดสมมติว่า
ครับ